ตอนนี้ผมก็ปลูกกล้วยใกล้จะสำเร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับทักทายครับพี่น้องครับ ฝนก็ ตกมากับพ่อเป็นนั่นนะครับ ผมตกแต่พ่อ เปียกพ่อเดี๋ยวหญ้าท่วมเขาครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับมาปลูกกล้วยครับผม ปลูกกล้วยอยู่สวนครับผมนี่ บรรยากาศครับหอดพีเลยครับผมหลายต้นเลย ครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ย่านพังครับผมว่าเสาปูนนี่บ่โดนดอกพังลงไปเทเลย ถ้าสิเฮ็ด อันไก่ฟังโพดเพราะว่าฟันมันสั้นแห้งแต่สิ่งก็พังลงมาแล้ว โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ ครับนี่ บรรยากาศครับพี่น้องผลงานครับพี่น้องครับ พายางเบิ่งพี่น้องครับผม ครับแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ผมบ่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายคลิปนี้ ผมย่านโควิดนำครับ ผมอยู่สวนดีแล้วครับ บ่ต้องไปวุ่นวายกับไผ นี่ครับผมพี่น้องเอ้ย ปลูกไปแล้วครับนี่โครงการเขานี่ อันนี้เดี๋ยวสิตัดออกอยู่ครับนี่เดี๋ยว มันเหลืองสิดอกปรับสภาพก่อน เอาฝุ่นยังมาไว้ก่อนครับฝุ่น ใส่ไปเลยก่อน เอาเนี่ยก่อน เดี๋ยวเอาขิงไข่มาเพิ่มอีกครับขิงไข่กันดิน ไอ้ทรายดินเสาะฝนเสาะครับดินฝน ห้ามเสาะครับผม อันนั้นเสาปูนนี่ก็สิ อันปลูกบวบครับให้มันเลื่อยครับผมหาตะข่ายมาใส่ครับพี่น้องเอ้ย ดินนี่สิครับดินปลูกกล้วยนะว่างามอยู่ดอก เสา26ต้น แต่ว่าย่านพังแค่นั้นครับผมพังก็เฮ็ดจะได้เนาะธรรมศาสตร์ครับผม ขุดเลิกโพดแล้วก็ บ่กว้างแฮง ขิงไข่สิปลูกมื้อละน้อยครับ ล้างน้ำดินครับผมดิน ขี้ต้มครับ ขิงไข่มือละถุงปุ๋ยครับปลูกถุงปุ๋ยหนึ่ง ใส่น้อยใส่หลายกันครับบ่ได้น้อยเด้อครับขิงไข่ครับ ตะไคร้ขาวครับผม เขามาฝัง ใส่เทหินเทปูนเรียบร้อยครับกั้นสุดนำ เหลืออยู่แต่ลวดหนามเขาสิเอาลวดหนามมา ใส่อยู่หาสั้นครับ1 2 3 4 5ก็ดีครับกันงัวกันควาย กันรถกันคนหมดนั่นแหละกันเพราะมันเลิกแห้งครับ ตัวรถไฟนี่ขึ้นมาได้เลยพี่น้องเอ้ย ตัวรถไฟคือจบเลยชีวิตครับ เขาห่มก่อนพี่น้อง นี่ปลูกไว้ก่อนแล้วค่อยตัดไว้ครับปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้ก่อนแล้วค่อยตัดใบ เขาห่มก่อน พาย่างเบิ่งบักฮุงพาย่างเบิ่ง ของที่ปลูกไว้นะ บักบกครับบักบกเอามาไว้ให้บัวมันกิน กินเหลือกินข้างนอกเหลือแต่เปลือกเดี๋ยวสิพาครับผมจะบกครับ ปลูกดอกไม้ครับผมปลูกดอกไม้ ดอกคุณนายตื่นสาย แก้วมังกรกับปลูกไว้แล้วครับผมปลูกไปหลายแล้ว นี่ครับ คุณนายตื่นสายปลูกง่ายอยู่ดอกปลูกอ้อยน้ำครับ อ้อยปริชาติ นี่ครับผมแต่มันของปลูกของเต็มก็เป็นได้อยู่ดอกครับ ผักพายครับพี่น้องเอ้ย ผักพายผักพายหน่อย ยังอยู่ในนี่นะครับผมนี่มีออกหากอยู่นี่ครับท่านเดี๋ยวจับอยู่นี่ เป็นอยู่นะครับนี่ เนี่ยเขาก็ขึ้นครับต้องรอครับผมใช้เวลาครับ ต้องใช้เวลา40 วันมันบ่ได้น้อยนะครับ40 วันนี่หลายเลย ผักหอมเป้ครับผมหอมเป้ พริก ข่าตะไคร้ครับมีเกือบทุกอย่างเลยพี่น้อง ครับ ผักพริกกระปูไม่อยู่แล้ว ของเริ่มหลายแล้วครับผม กินไข่ก็เริ่มเป็นแนวแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพายางเบิ่ง จักรอบครับ จักรอบนึง เอาไม้ประดับมาปลูกนะครับไม้ประดับ ปลูกไว้ให้สวยงาม แล้วเขาปลูก ทยอยปลูกไปเลยปลูกมือละน้อยครับเต็มจ่อยครับ <laughs> เดี๋ยวคอยแซมค่อยๆเสริมไปอีกครับ ปลูกวันละนิดจิตแจ่มใสครับ เขาก็ว่าคนบ้ามาทำอะไรเนาะคนบ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่มาปลูกอีหยัง ก็เฮ็ดแต่ลักร้อย ขออะไรเฮ็ดเขาเรียกว่าขอปีกล้วยนี่เด้อ ขอบวบแน่ ให้ขอขิงไข่นี่เด้อให้ขอ ก็ว่าไปบ่ได้ว่ากันเด้ล่ะ คนที่ว่าเหรอ นี่เห็นบ่ครับปลูกบวบก็เรียกบวบบวบเป็นหน่วยแล้วนี่ ผัดอ่อมก็ได้แกงก็ได้นี่ครับเห็นบ่ครับผลงานครับ ผลงานนะครับนี่ผลงาน เป็นหน่วยกำลังจอหน่วยหลายอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ผลงานคนบ้าครับพี่น้อง ปลูกดอกทานตะวันก็งามมะเขือแข้งก็สิงามแล้วนี่มะเขือ นี่ตะกี้มีแต่หญ้าคาเห็นบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นจังไดล่ะครับผมมีแต่แนวกินแนวอยากเลย เห็นบ่ครับ บักหอยก็แซวๆอยู่บักหอยบักถั่ว อันนี้ก็มีครับนี่ถั่วอีหยังนี่เสาวรสนี่ มีแต่แนวกินนะครับนี่บักขิงอันใบกะเพราปลาแซวเลยนี่กะเพรานี่เบิดครับผมนี่ มีแต่กับแนวกินได้ นี่ ขิงไข่ก็เริ่มงามแล้วขิงไข่ ปลูกง่ายอยู่ขิงไข่แล้ว บึบๆแล้ว ปลูกไปให้เต็มแล้ว ดอกแคก็ตัดออกแล้ว ตัดออกให้เขาขึ้นงามๆนี่ เขาบอกให้ตัดสั้นๆมันบ่ต้องสูงมันสิเป็นหน่วยเร็วๆ เห็นว่าพี่น้องพูนกล้วยสุกคาเครือเลยพี่น้องโอ้คนบ้าปลูกกล้วยครับพี่น้องครับนั่น กล้วยสุกคาเครือ เบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับ แต่บ่เชื่อครับ หน่อกล้วยงามเห็นบ่ครับนี่สิตัดเอาอยู่เลย ไปปลูกอีกนี่ ผักหวานป่าอยู่ไสล่ะนี่ผักหวานป่าอยู่น้ำปลานี่แหละ นี่ครับผักหวานป่า ปล่อยเข้าไป แล้วขึ้น สุกคาเครือเลยครับนี่ สุกคาเครือเลย กล้วยสุกคาเครือแล้วพี่น้องเอ้ยนี่